Adventure เขาค้อ ตะลุยป่าฝ่าดง ขึ้นเขาลงห้วย เราช่วยนำทางท่องเที่ยว
กลับเข้าสู่บรรยากาศของไปป่ะ..ล่ะ เราสองคน จะนำพาท่านผู้ชมนะครับ ขึ้นไปสมรภูมิจริง
โอ้โหเอาแล้วสิเอาแล้วสิ
สมรภูมิจริง
ชักเริ่มสั่นสู้
นั่นก็คือ ผาตัดวันนี้เรื่องของผาตัดนี้
เขาโหดมากเลยนะฮะติดอันดับนะ
โหดมากน้อยขนาดไหนเนี่ย เราไม่มีตัวอย่างดีกว่า ถ้าดูตัวอย่างแล้วจะตื่นมันจะตื่นเต้นน้อยลง
ต้องไปสัมผัส เลยดีกว่านะ
ถ้างั้น ไปออฟโรดด้วยกันเลยดีกว่าครับ ใส่ถุงยัง
ไม่ใส่ครับ
สดเหรอครับ
ครับตอนนี้เป็นรายการสดอยู่นะฮะเพราะว่า ชอบแบบเรียว
ไม่ชอบใส่ถุง
ชอบเป็นเรียวฮะ
อ๋อ ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้สำคัญที่สุด ที่จะต้องมีนะ
สำคัญยังไงลองอธิบายผมฟังหน่อยได้ไหม
สมมุติว่าคุณจะขึ้น ที่สูงชัน
แสดงว่าถ้าผมไม่มีขึ้นไม่ได้สิ
นอกจากขึ้นไม่ได้แล้วคุณยัง อาจจะมีอันตรายด้วย
อ๋อแสดงว่าตัวนี้ช่วยลดความเสี่ยง
เป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดหนึ่งเสี่ยงที่จะรถจะถลายจะลื่น
โอ้โห
เพราะวินนี่สำคัญ้ที่สุดนะเราจะไปเกี่ยวต้นไม้แต่การที่จะนำไปเกี่ยวต้นไม้เนี่ยครับไม่ใช่ว่าเอา
โอ
สลิงหรือเอาเชือกนี้นะไปเกี่ยวกับต้นไม้ได้เลยนะไม่ใช่นะฮะผิดนะฮะเพราะอันนี้ถือว่าเราไม่ได้อนุรักษ์ถ้าเรา
อ๋อ
รักธรรมชาติจริงๆเราต้องหวงแหนป่าและต้นไม้ของเรา
อืม
เราจึงมีอุปกรณ์ที่จะคล้องต้นไม้ก่อนแล้วค่อยเอาสลิงนี้ไปคล้องเพื่อดึงอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยๆตะกุยตะเกียก
อ่า อ๋อ
ตะกายขึ้นไปข้างบน
ผมเข้าใจละมันจะได้ไม่ไปเสียดสีทำลายธรรมชาติด้วย
ครับ ครับถ้ารู้อย่างนี้แล้วนี่นะฮะ ให้เปลี่ยนวิธีคิดได้เลยว่าโอ้เราจะไปคล้องต้นไม้ได้เลยต้นไม้ตาย นะครับ
ผมเห็นตามสมควรเลยครับคุณเอกชนะ
ครับ ทีนี้ ตรงท้าย รถ บั้นท้ายนี่นะก็ต้องมีด้วย
ฮะ
เวลาคุณกลับลงมาในหน้าผาสูงชันหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงฝนตกหรือมันถลายหรือมันเลื่อนเนี่ยนะฮะจำเป็นที่ต้องใช้วินเหมือนกัน แล้วค่อยๆห้อยลงมาครับคุณเห็นพวกสไปเดอร์
อ่าฮะฮะ
ก็แบบเดียวกัน
แบบเดียวกันเลยเหรอครับ
ครับมิฉะนั้น ตรงนี้ ต้องไปฟังกูรู Mister Off-Road อธิบายครับ
สลิงทด ไม่ต้องแกะ
สลิงทด
ไม่ทด
อธิบายนิดนึงขออนุญาตเพิ่มนะครับ โดยปกติ winch ที่มีมามีสลิงนะครับเป็นสลิงเนี่ย จะมีความยาวประมาณ 25 เมตร และใช้ได้จริงประมาณ 20 เมตร นะฮะ winch นะคนใช้ winch นะครับต้องรู้นะ คุณจะใช้ได้มีความยาว 25 เมตรเราใช้ได้แค่ 20 เมตรส่วนที่เหลือต้องเผื่อ roller ไว้ และเมื่อเราจะต้องกู้รถที่มีความระยะห่างเกิน 25 เมตรเราจึงต้องมีสลิงสำรอง จึงต้องมีสลิงสำรองเพื่อให้การกู้รถนั้นสะดวกขึ้นและลดความเสี่ยงในเรื่องของอันตรายนะครับ ห้ามใช้สลิงเกิน 25 เมตรนะ อันดับต่อไปครับ
ต่อไปครับ ล็อกทด
snap lock หรือลอกทด มีไว้เพื่อ คล้อง สมบก คล้องต้นไม้ และ ค <coughs> วบคุม มุมของรถที่ย้ายขึ้นมาที่เราจะกู้หรือเราจะไปให้อยู่ในมุมที่ปลอดภัยให้อยู่ในทิศทางที่เราต้องการนะครับเพราะปกติเนี่ยมันไม่ได้เราไม่ได้ขึ้นในทางตรงอย่างเดียวมันมีมุมโค้งมุมฉากมุม หักศอกมุมพับผ้าอันนี้เยอะแยะนะครับอันนี้ต้องมีอันนี้ต้องมีอยู่แล้วนะ ต้องมีอันนี้ต้องมีอยู่แล้วนะ
อันนี้โซ่
โซ่นี่ขาดไม่ได้เลยนะฮะโซ่ขาดไม่ได้เลย
โซ่ขาดไม่ได้นะครับ
นะครับจริงๆแล้วอุปกรณ์ทุกตัวทุกชิ้นเนี่ยมันขาดไม่ได้อยู่ละ อีกอย่างหนึ่ง
คือผมจะจำของผมเลยว่ามีอะไรบ้างผมจะรู้เลยเวลาผมจะใช้ไปกู้รถหรืออะไรแล้วแต่ที่บนดอยผาตัดเนี่ยผมจะรู้เลยว่าผมมีอะไรบ้าง
ครับ
ผมจะท่องอะไรบ้าง
และต้องใช้เวลาไหน
ใช่ผมจะรู้ทันทีเลยว่า
ที่สำคัญ
ใช่
เพื่อความปลอดภัย
นะ
ถุงมือหนัง
ต่อไปก็คือ ลังเครื่องมือต้องมีไว้ นะครับ รองเท้า นะครับ สะพาน <coughs> นะครับ ขวานพั่ว
อันนี้
แต่สิ่งสำคัญคือ <coughs> ทุกคนอย่ามองข้ามนะครับณปัจจุบันนี้มีสองอย่าง การใช้วินเนี่ย มีทั้งเชือกและสลิง แต่เชือก มีอายุใช้งาน เราไม่ไว้ว่ากันนะฮะเพื่อความสะดวกสบายนะครับแต่สำหรับตัวผมผมไม่ใช้เชือกเพราะมันเสี่ยงกับตัวผมเกินไป กับรถที่ เกิดอุบัติเหตุ ผ้านี้มีความหมายต่อชีวิตนะครับ อาจจะเป็นกระสอบป่านหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับมีปัญหา มีความจำเป็นต่อชีวิตมากเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่ามัน มีความจำเป็นกับชีวิตได้ยังไงผ้าผืนเดียว ยกตัวอย่างจะพูดได้เลยว่า ผมจะใช้สลิงเนี่ยกู้รถ หรือเอารถขึ้น ที่เกิดอุบัติเหตุ ถ้าผมไม่มีผ้าคลุมสลิง ถ้าสลิงขาดนั่นคือชีวิต จะต้องสูญเสียหรือ อวัยวะร่างกายใดส่วนใดส่วนหนึ่ง ผมเข้าใจนะครับ
ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับเรื่องผ้ากับสลิง ผ้ากับสลิงเนี่ยทำไมต้องมีผ้าหรือจะเอารองเท้าก็ได้หรือเสื้อก็ได้หรือแผ่นปูพื้นก็ได้
กิ่งไม้อะไรก็ได้กิ่งไม้สดอะไรที่มันคล่อมมันไป
ที่ต้องพาดเพราะว่าเมื่อสลิงขาดแรงดีดกลับของมันเนี่ย เป็น3เท่า ของแรงดึงมัน มันก็คือ3เท่าของแรงดึงมัน เมื่อมีแรงดีดกลับผ้าตัวนี้จะลดแรงนั้นไม่ให้มากระทบหาเราและไม่ไปกระทบหารถคันหน้า นะครับ ส่วนใหญ่ที่นิยมกันคือใช้กระสอบป่านนะครับใช้กระสอบป่าน
มันเดี๋ยวนี้หายากนะกระสอบปานนะ
ลดอันตราย แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับขออนุญาตเลยตรงนี้เลย นี่ ปูพื้นเราเนี่ยที่ปูพื้นรถเราเนี่ยใช้ได้เลยครับ
ให้มันหนักไว้
เมื่อมันขาดปุ๊บ สลิงมันจะไม่เป็นอิสระ มันจะถูกไอ้ตัวนี้กดมันไว้แรง
มันจะพันไว้ทันทีสลิงนี่จะพันอยู่กับตัวเนี้ย
ผมเชื่อเหลือเกินว่าได้ความรู้ไม่มากก็น้อย จากเทคนิคตรงนี้ หลายๆคนนี่ใช้รถได้มีเงินซื้อรถได้แต่อุปกรณ์ตรงนี้นะครับ อย่าเลือกซื้อมือสองอย่าเลือกซื้อ
อืม
ของเทียม ของแท้ดีที่สุดนั่นคือชีวิตของคุณฮะ
ใช่
ฟังอย่างนี้แล้วอยากจะเห็นของจริงแล้วใช่ไหม ไปปะล่ะ
ไปสิ
วันแล้วเจอแบบนี้เจอยัง
เจอมาแล้วแต่มาเจอที่นี่ครั้งแรกในชีวิตมันสะใจ และมันซาดิสด้วย ผมบอกเลยว่ามันต้องมาลองหาพี่เอก
ครับ
ถ้าไม่มีคำว่าไปปะล่ะเราไม่คงไม่ได้มากันแน่นอน
แน่นอนครับ
ฮะ
ผาตัดนี่ครับเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของอำเภอเขาค้อ สถานที่ท่องเที่ยวเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรดขาลุยๆ เพราะเส้นทางที่จะไปให้ถึงที่นั่นถือว่าโหดพอสมควร โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนจนถึงหนาวเนี่ยที่นี่จะเป็นจุดที่วัดใจของคนชอบขับแบบ 4x4 ตะลุยแบบทางวิบากได้เป็นอย่างดี เพราะกว่าจะได้ชมความงามของธรรมชาติบนผาตัด ทั้งความงามของพระอาทิตย์ที่ขึ้นยามเช้า และทะเลหมอกที่ห่มคลุมวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว และต้องเผชิญกับเส้นทางหฤโหดทั้งหลุมทั้งบอนั่งรถแบบหัวโยก หัวคลอนกระเด็นกระดอนกระเด้งไปมากันเลยทีเดียวครับ ลุยแบบตะกุยตะกายตะโกนของเสียงเครื่องยนต์เนี่ยที่มีทั้งความลื่น ความชันยาวๆ ระยะทางจากบ้านเข็กน้อยถึงยอดผาตัดเนี่ยแค่ 10 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะแต่ใช้เวลาในการเดินทาง 2 ชั่วโมงกว่า หรืออาจจะมากกว่านั้น ยอดผาตัดเนี่ยสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 1,400 เมตร ตั้งอยู่ตำบลเข็กน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนการเดินทางครั้งนี้ครับ รายการไปป่ะ..ล่ะขอขอบคุณเขาค้อแอดเวนเจอร์ทัวร์เป็นผู้อำนวยความสะดวกดีจริงๆ ถ้าใครจะมาติดต่อเขาค้อแอดเวนเจอร์ทัวร์ได้เลยนะครับ 0986398278 รายการเราการันตีเลยว่า ดูแลดีมากครับ นี่ เราขึ้นไปสัมผัสสมรภูมิข้างบน เราไป เห็นบรรยากาศ เก็บเกี่ยวบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมคุณคิดว่าเป็นไงบรรยากาศเมื่อกี้บนผาตัดนี่
โอ้โห สุดจะบรรยายครับ โยกไปโยกมาแต่มันมีความสุขนะ
ครับ
กระดอนมั่งฝุ่นมั่ง
ครับ
เรียกว่าเอามาบำบัดปอดตัวเองบ้างฝุ่นธรรมชาติไม่ใช่ฝุ่นสกปรก โอ้โห
หลายๆคนเนี่ยได้เห็นว่าโอ้นี่สมรภูมิจริงกิ๊ดการวิดวัดวิบไว้ คือได้เห็นเทคนิคแบบนี้แล้วนะครับ ผมเชื่อเลยกันว่า นำไปใช้ประโยชน์ได้
ใช่
ไม่วันใดก็วันหนึ่งอาจจะได้ใช้หรือจำเป็นที่สุดนะเวลาเรา ไปในหมู่บ้านหรือบ้านของตัวเองหรือไปแล้วแต่เนี่ยบางทีมันติดลมติดอะไรเงี้ยเราจะรู้เทคนิค
อืม ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่า เอาขอแรงหน่อยมาเข็นเอาขอแรงหน่อยมาลาก
อืม ง่ายเลยนะ
ไม่ใช่มันง่ายเหลือเกิน
ง่ายเลยนะเนี่ย
ฮะแต่ตรงนี้เครื่องไม้เครื่องมือเรามีแล้วเรารู้เนี่ยมันง่ายที่สุดนะครับ
ใช่
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เองเนี่ยนะฮะรายการไปป่ะ..ล่ะผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนได้ความรู้ไม่มากก็น้อยที่นำไปปรับปรุงใช้นะครับ หมดเวลาเพียงเท่านี้จริงๆนะฮะ
ครับผม
โอกาสหน้า คราวหน้าจะไปที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามเขาค้อแอดเวนเจอร์ถ้าท่านใดอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้หมายเลขโทรศัพท์อยู่ด้านล่างนี้เราไม่ได้โชว์นะครับเราให้คุณโทรมาหานะครับ <laughs> ผมเจ้าชายตะมงเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยานนท์
ผมดรวินพีรวัตร
สำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้จริงๆครับสวัสดีครับ
Adventure เขาค้อตะลุยป่าฝ่าดง ขึ้นเขาลงห้วย เราช่วยนำทางท่องเที่ยว